ยินดีด้วย คุณได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท เพียงแค่คุณโอนเงินเพื่อรักษาสิทธิ์ของคุณ โอนเลย ตอนนี้
จริงเหรอครับ เดี๋ยวจะรีบโอนตอนนี้เลยครับ
หยุดก่อน อย่าหลงเชื่อ เพราะช่วงนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังระบาด อย่าเพิ่งโอนเด็ดขาด
แก๊งคอลเซ็นเตอร์มักมาพร้อมอุบายใหม่ๆที่สร้างความตกใจ หากได้รับสายที่น่าสงสัยให้ใช้สติ เมื่อไรที่ปลายสายบอกให้โอนเงินสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพ ห้ามโอนเงินเด็ดขาด ตั้งสติ อย่าตกใจ ไม่เชื่อ ไม่โอน ไม่ให้ข้อมูลส่วนตัว ด้วยความปรารถนาดีจากสวทหนองคาย สำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่ง กรมประชาสัมพันธ์
เฮ้ยแกดูนี่ดิ มีข้อความจากธนาคารบอกว่าบัญชีเราถูกระงับ ต้องกดลิงก์ด่วน
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งกดนะ ลิงก์แบบนี้น่าสงสัยมากเลย
เนี่ย แต่มันบอกว่าด่วนมากเลยนะ ถ้าไม่กดตอนเนี้ยบัญชีใช้ไม่ได้แน่
จำไว้สิ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน ของจริงเขาไม่ส่งลิงก์ให้กดยืนยันแบบนี้หรอก
แสดงว่าไม่เคยเห็นข่าวกันใช่ไหมเนี่ย ลิงก์หลอกลวงประชาชนหลอกให้เราโอนเงินเต็มไปหมด
ใช่ใช่โทรเช็คกับธนาคารโดยตรงดีกว่า
เฮ้ยจริงด้วย เกือบโดนหลอกเลยเนี่ย ขอบใจนะ
ภัยออนไลน์มาได้ทุกรูปแบบ อย่าหลงเชื่อข้อความหรือเบอร์โทรศัพท์ที่น่าสงสัย
เพราะความปลอดภัยเริ่มต้นจากตัวเรา ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน
ด้วยความหวังดีจากพวกเรา สวทหนองคาย ปิดประตูสู่อันตราย
คุณรู้ไหม คนร้ายอาจแฝงตัวเป็นเพื่อนในเกมออนไลน์ของลูกคุณอยู่
ตีสนิทชักชวนเข้ากลุ่มแชทลับ หลอกให้ส่งรูปหรือวิดีโอส่วนตัว
ใช้บังคับข่มขู่หรือแม้กระทั่งขายต่อในกลุ่มลับ
สังเกตลูกของคุณ หากมีอาการเก็บตัว ซึม หรือเล่นเกมมากกว่าปกติ
นั่นคือสัญญาณเตือน
หยุดอันตรายด้วยการเปิดใจพูดคุยกับลูก
ตรวจสอบกลุ่มแชท ตั้งค่าความเป็นส่วนตัว
หากพบการข่มขู่
แจ้งความทันที
ปกป้องลูกของคุณจากภัยอันตรายในโลกออนไลน์ ก่อนที่จะสายเกินไป
ด้วยความหวังดีจากพวกเรา สวทหนองคาย
ยาเสพติด ภัยเงียบที่คุกคามอนาคตของเรา ไม่ว่าจะเป็นยาไอซ์ ยาบ้า หรือสารเสพติดอื่นๆ ล้วนทำลายสุขภาพ ร่างกาย และจิตใจของคุณ
อย่าปล่อยให้ชีวิตพังทลายเพราะความประมาท อย่าเสี่ยงที่จะลอง
เพราะยาเสพติดไม่ใช่ทางออกของทุกปัญหา แต่คือทางเข้าสู่ความพังพินาศของชีวิต
ยับยั้งชั่งใจก่อนทุกอย่างจะสายไป มาร่วมกันต่อต้านยาเสพติดที่จะมาทำลายอนาคตที่ดีของเรา
ด้วยความปรารถนาดีจากสวทหนองคาย
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ วิทยุหนองคายสบายดี จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพบประชาชนค่ะ
สังคมอยู่เย็นเป็นสุข ชุมชนเข้มแข็งยั่งยืน กับรายการ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย พบประชาชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในรายการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพบประชาชนนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคาย สวทหนองคายในระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ระบบ เอ เอ็ม ความถี่ แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์วิทยุหนองคายสบายดีค่ะวันนี้นะคะพบกันค่ะเป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะกับดิฉันจอยวันลิกากองสมบัติค่ะรายการนี้นะคะมีให้ติดตามรับชมรับฟังเป็นประจำทุกวันจันทร์นะคะตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา เก้านาฬิกานะคะสำหรับรายการนี้ค่ะออกหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน Facebook Live นะคะเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดหนองคายผ่านทางไลน์นะคะ ไอ ดี ไลน์ค่ะ แอท ซี หนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ห้า เอ็น เค ผ่านทางวิทยุออนไลน์นะคะ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้าศูนย์ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ ค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะในวันนี้นะคะรายการผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายพบประชาชนนะคะพบกันค่ะกับทางด้านพันตำรวจโทธเนศพิมพ์มหานะคะท่านเป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสะไคลนะคะซึ่งในวันนี้ค่ะท่านก็อยู่ในห้องส่งกับจอยแล้วนะคะเดี๋ยวมาสวัสดีทักทายท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะท่านคะในวันนี้นะคะท่านมาแทนท่านพันตำรวจเอกสุภกรเพชรเสมอนะคะเพราะว่าท่านเป็นผู้ดำเนินการเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะท่านพันตำรวจโทธเนศพิมพ์มหานะคะท่านเป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสะไคลนั้นนะคะมาพูดมาคุยด้วยไม่ทราบว่ามีเรื่องอะไรบ้างคะที่จะมาบอกกล่าวพี่น้องประชาชนในช่วงนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ สวัสดีครับกับผม ได้ รับมอบหมายจากท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะครับ ให้ มาประชาสัมพันธ์ ช่วง เทศกาลปีใหม่ ที่จะใกล้มาถึงครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ใกล้มาถึงครับ ที่จะใกล้มาถึงนะครับได้ ทางตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายครับ ได้มีเตรียมความพร้อมนะครับเตรียมความพร้อม คุมคุมเข้มช่วง เจ็ด เจ็ดวันอันตรายนะครับซึ่ง จะเป็นช่วงที่ ประชาชน เดินทาง กลับบ้านนะครับ และมาท่องเที่ยวในเขตจังหวัดหนองคายนะครับ ช่วงเป็นเทศกาล หยุดยาว ต่อเนื่องนะครับ ซึ่ง ทางตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนั้นได้มีการบูรณาการร่วมนะครับ ทุกภาคส่วนนะครับฝ่ายปกครองนะครับสาธารณสุข กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ ตั้งจุดตรวจ จุดสกัดจุดบริการประชาชน นักท่องเที่ยวผู้ใช้รถใช้ถนน ในเขตจังหวัดหนองคาย ทุกสถานีครับ ทั้งสิบสี่สถานีในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ได้มีการตั้งจุดตรวจบริการร่วมกันครับเพื่อ ป้องกัน ลด การลดอุบัติเหตุ ทาง ท้องถนนนะครับ ซึ่ง ได้มีการ วางแผน แนวทางการป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนนะครับได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมไป วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะครับโดยมี การเตรียมกำลังพลอุปกรณ์นะครับ ได้มี ตั้งจุดตรวจกวดขันวินัยจราจรจุดตรวจ วัดปริมาณแอลกอฮอล์ครับ จุดตรวจชุมชน ตามเส้นทางหลักและเส้นทางรองนะครับ ซึ่ง มีจัดชุดเคลื่อนที่เร็วในกรณี ประจำทุกสถานีที่จะเข้าระงับเหตุ ในพื้นที่ที่จะ ช่วงที่ รับแจ้งเหตุนะครับจากหนึ่งเก้าหนึ่ง มีการสำรวจเส้นทางที่ เป็นจุดเสี่ยงนะครับ เพื่อจะ ระหว่าง เส้นทางมีการซ่อมแซมหรือไม่เพื่อจะเป็นการปรับพื้นที่ ให้คืนพื้นที่ ให้ ผู้ใช้รถใช้ถนน แล้วก็มีป้ายประจำพันธ์จุดต่างๆที่ พื้นที่ที่ มีการซ่อมแซมถนนนะครับเพื่อจะลดการเกิดอุบัติเหตุ ที่ ประชาชนจะใช้สัญจร ที่จะ เทศกาลหยุดยาวเป็นจำนวนมากครับมาก
ค่ะท่านคะขออนุญาตเรียนถามค่ะในพื้นที่จังหวัดหนองคายของเรานะคะจุดเสี่ยงที่บอกว่าสำหรับผู้ที่ใช้เส้นทางต่างๆนั้นนะคะไม่ทราบว่ามีพื้นที่ไหนบ้างคะ
ช่วงช่วงนี้ถ้า ตามที่ สำรวจนะครับมีการปรับปรุงถนนเส้นทางบางพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีการขยายถนนขอบทาง ด้านด้านขอบทางนะครับช่วงเทศช่วงในเขตเทศบาล
ค่ะ
เมือง เทศบาลเมืองท่าบ่อนะครับช่วงที่ จากโลตัสท่าบ่อ ไปถึงศรีเชียงใหม่ซึ่งมีการขยายถนนขอบทางแต่ก็
อืม ค่ะ
ทาง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่าบ่อก็มีการ ให้ ให้มีผู้รับเหมาจัดทำป้ายนะครับ
ค่ะ
จัดทำป้ายเตือนประชาชนที่ขอบทางที่กำลังขยายขอบทางอยู่เนื่องจาก
ค่ะ
เส้นทางที่ไป ท่าบ่อเทศบาลเมืองท่าบ่อนั้นมีมีประชาชนใช้จำนวนมากขึ้นไปทางจังหวัดเลยหรือไป
อำเภอสังคม
อำเภอสังคมแล้วก็มีไปกราบนมัสการ หลวงพ่อพระเจ้าองค์ตื้อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยวด้วย
อืม
ก็ได้มีการติดป้าย ป้องกันแล้วก็จุดตรวจที่ จุดตรวจที่สี่แยกน้ำมงก็จะมีจุดบริการประชาชนเตือนในจุดนั้นด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็ป้ายนี้นะคะ ก็มีการ เอ่อ ให้ผู้รับเหมานี้นะคะทำป้ายที่ชัดเจน
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของไฟส่องสว่างล่ะคะท่านคะ มีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับเส้นทางเส้นนี้ค่ะ
ไฟส่องสว่างก็ได้ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรในพื้นที่ก็ได้ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ แขวงการทาง ได้ปรับปรุงไฟส่องสว่างที่เป็นโคมไฟ
ค่ะ
ที่ เป็นเส้นทางหลักนะครับให้มีการซ่อมแซมและให้มี ซ่อมแซมเพื่อเปิดใช้ปรับปรุงตอนนี้ก็รับแจ้งว่าก็ ไฟส่องสว่างใช้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม
อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ แล้วก็ ในในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ทางตำรวจภูธรจังหวัดหนองคาย ได้ ขอประชาสัมพันธ์ผู้ใช้รถใช้ถนนในพื้นที่นะครับ เนื่องจากสถิติที่การเกิดอุบัติเหตุ ที่ผ่านมาของช่วงเทศกาล ปีใหม่ของปีหกแปดที่ผ่านมาได้เก็บสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เป็นสาเหตุที่เป็นสาเหตุหลักนะครับ ก็คือเป็นการ ดื่มสุราแล้วก็มาขับขี่บนท้องถนนนะครับ ซึ่ง ในเทศกาลปีใหม่ที่จะใกล้มาถึงนี้ ทาง ท่านผู้ประกอบการก็ได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ กวดขันวินัยจราจร การขับขี่ขณะเมาสุรานะครับโดยที่ มีการสุ่มตรวจตั้งจุดตรวจจุดสกัด ซึ่ง บางเส้นทางผู้ใช้รถใช้ถนน ดื่มสุราแล้ว หลบเลี่ยงเส้นทางหลักนะครับ
ค่ะ
ไปเส้นทางรอง ซึ่งเส้นทางรองนี้เป็นเส้นทางที่ประชาชนในชุมชนนะครับ ใช้รถเป็นส่วนมากครับ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตระหนักถึง ในกรณีป้องกันในเส้นทางรองโดยใช้ชุดเคลื่อนที่เร็วนะครับ ชุดเคลื่อนที่เร็วออกตรวจในพื้นที่นะครับ เมื่อเห็นผู้ต้องสงสัยที่ขับขี่ขณะเมาสุราก็จะ เรียกตรวจ ปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ ซึ่งเป็นการป้องกันได้ระดับหนึ่งเนื่องจากผู้ขับขี่ขณะเมาสุรานะครับ ขับขี่หลบเลี่ยงหลบเลี่ยงเส้นทางหลัก แล้วไปเส้นทางรอง มีพี่น้องประชาชน ใช้รถใช้ถนนมีเด็กมีผู้ชุมชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งกลับบ้านแล้วมา ใช้รถ ใช้ถนนในหมู่บ้าน ผู้ขับขี่ขณะเมาสุราก็อาจ มีการเฉี่ยวชนประชาชนในพื้นที่นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ ป้องกันสกัด ผู้ขับขี่เมาขณะเมาสุราทำมาทำการจับกุม ก็จะลด การสูญเสีย เกี่ยวกับชีวิตและร่างกายและทรัพย์สินที่ จะเกิดความเสียหายขึ้นในอนาคต ก็เป็นเป็นการป้องกันที่ดีในระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ตระหนักถึง ความ สูญเสียของพี่น้องประชาชนครับเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุเป็นอย่างดีนะครับในในชุมชนในพื้นที่นะครับผม
ค่ะ ท่านคะสำหรับเส้นทางรองนี้นะคะก็คือว่าเอ่อ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนและก็ผู้ที่เมาแล้วขับพยายามที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางหลักก็เลยไปเส้นทางรองแทนสำหรับเส้นทางรองต่างๆนั้นนะคะเราก็มีมาตรการกันอย่างเข้มข้นเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่ามีภาคส่วนไหนบ้างคะที่มาร่วมกันที่จะทำในเรื่องของความปลอดภัยโดยเฉพาะการใช้รถใช้ถนนให้มีความปลอดภัยที่สุดค่ะมีหน่วยงานไหนบ้างคะที่เข้ามาดูแลในส่วนนี้
ครับ ครับ ในในส่วนเส้นทางรองนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับผู้ ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ กำนันเจ้าหน้าที่อปพลครับ ที่อาสาแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับมาร่วมบูรณาการ กวดขันวินัยจราจรและบริการประชาชน ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งครับซึ่งมีการ ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดหนองคายครับผม
ค่ะและท่านคะสำหรับเครื่องวัดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะคะไม่ทราบว่ามีทุกจุดหรือเปล่าคะ
เครื่องวัดปริมาณแอลกอฮอล์นะครับ จะมี อยู่ในแต่ละพื้นที่
ค่ะ
จุดจุดหลักจุดรองทุกจุดนะครับ
อืม ค่ะ
เมื่อ ไปไปบางไปบางจุดที่มีการเคลื่อนที่ชุดเคลื่อนเร็วเคลื่อนที่ไป ในในอีกส่วนหนึ่งก็สามารถเรียกเข้ามาตรวจวัดได้ทุกจุดเหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ นี่นะคะก็เพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ซึ่งมีทั้งนักท่องเที่ยวนะคะ และก็คนในพื้นที่นะคะ กลับภูมิลำเนานั่นเองค่ะ และในช่วงนี้ค่ะ ท่านต่อเลยค่ะว่ามีมาตรการอะไรบ้างคะ
มาตรการที่สองที่ การป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะครับ ซึ่ง อยาก ทางตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะครับ อยากฝากพี่น้องประชาชนนะครับการขับขี่บนท้องถนนนะครับอันดับที่สองก็คือการใช้ความเร็วนะครับใช้ความเร็ว เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเนื่องจากเจ้าที่ตำรวจมองแล้วว่าใช้ความเร็วเป็นสาเหตุ อันดับรองลงมาเมื่อ ขับขี่ไปถึงทางร่วมทางแยก ถ้าสมมุติท่านขับขี่ความเร็ว ต่ำลงมาเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินก็สามารถ เบรกหรือควบคุมรถนั้นไม่ไม่ให้เกิดการเฉี่ยวชนครับซึ่งกับผม ทำการสอบสวน อุบัติเหตุคดีอุบัติเหตุในพื้นที่ครับอย่างอย่างต่อเนื่องก็พบว่า ถ้าสมมุติประชาชนขับขี่ความเร็วในชุมชนหรือ ในเส้นทางหลักที่ ความเร็วไม่มากเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินก็สามารถเบรกหรือห้ามรถไม่ให้เกิดการเฉี่ยวชนกันซึ่งจากจะเกิดการเฉี่ยวชนหนักก็จะเป็นเบาลงมาทำให้บางครั้งก็สามารถ เบรกหรือหลบไม่ให้เกิดการเฉี่ยวชนกันได้ซึ่งเป็น ผลดีที่ปฏิบัติตามกฎจราจรครับ ถ้าทางท่านไหนที่ไม่ปฏิบัติตาม กฎจราจรขับรถขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เจ้าหน้าที่ก็จะป้องกันโดยการ สุ่มตรวจ วัดความเร็วในพื้นที่นะครับในพื้นที่เพื่อจะเป็นการป้องกัน อันดับแรกบางครั้งก็จะจะว่ากล่าวตักเตือนก่อนหรือมีการเปรียบเทียบปรับเพื่อแนะนำ ท่านว่าถ้าสมมุติขับความขับรถเร็ว ตามที่กฎหมายกำหนดหรือต่ำกว่าที่กฎหมายกำหนด ก็จะเป็นผลดีครับจะจะเป็นผลดี ไม่ให้เกิดการเฉี่ยวชนกันถ้าจะเกิดการเฉี่ยวชนกันก็อาจจะเฉี่ยวชนเล็กน้อยไม่ถึงเกี่ยวกับ ถึงชีวิตและร่างกายแล้วก็ความเสียหายของรถนั้นก็จะมีไม่มากก็จะเป็นผลดีในกรณีที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจป้องกัน การเกิดอุบัติเหตุนั้นได้ก็คือถ้าสมมุติเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจขันกวดขันวินัยจราจรความเร็วกว่าที่หมายกฎหมายกำหนดเนี่ยก็จะเป็นผลดีครับถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเปรียบเทียบปรับก็จะเป็น เป็นการป้องกันระดับหนึ่งที่ช่วยเหลือ ลดการเกิดอุบัติเหตุ เนื่องจากทางตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนั้น เป็นห่วง ความ ความสูญเสีย ที่จะเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเนื่องจาก ผมไปตรวจที่เกิดเหตุอุบัติเหตุบนท้องถนนแต่ละครั้งก็มีความสูญเสีย ญาติพี่น้องก็จะเกิด ความทุกข์ในกรณีที่ว่าอุบัติเหตุในครั้งนั้นมีการบาดเจ็บทรัพย์สินเสียหาย ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ท่านท่านผู้การตำรวจภูธรหนองคายจึงเน้นย้ำให้กวดขันความเร็วรถ ที่ขับขี่เกินกว่าที่หมายกำหนดอย่างต่อเนื่อง ใน ในประเด็นที่สองนะครับผม
ค่ะสำหรับในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาค่ะท่านค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์หรือว่าเทศกาลปีใหม่ค่ะ เรื่องที่เกิดบ่อยมากที่สุดนะคะเป็นเรื่องอะไรคะ
เรื่องที่เกิดบ่อยอ่าการการขับขี่บนท้องถนนครับก็จะ ขับรถเร็วแล้วก็ขณะขับรถ ขณะเมาสุราและประเด็นที่สามก็อยากฝากคือสิทธิ์ในการใช้ทางนะครับสิทธิ์ในการใช้ทางเนื่องจากผู้ใช้รถใช้ถนนบางท่านนะครับไม่ไม่ผ่านการ
อืม ค่ะ
อบรมเกี่ยวกับ การ ใบอนุญาตขับขี่นะครับ
อืม
คือบางท่านก็ยังไม่ทราบว่าสิทธิ์ในการใช้ทางแต่ละบุคคลเนี่ยเป็นยังไงเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตั้งจุดตรวจก็กวดขันเกี่ยวกับใบอนุญาตขับขี่ด้วยบางครั้งก็เมื่อมีการจับกุมก็อาจจะมีการ เปรียบเทียบปรับในอัตราโทษต่ำนะครับเพื่อเป็นการแนะนำให้
ค่ะ
ท่านต้องไป ผ่านการอบรมเนื่องจากเมื่อมีผ่านการอบรมแล้วนั้น ทุกคนก็จะใช้ทราบสิทธิ์ในการใช้ทางนะครับก็อยากแนะนำเบื้องต้นนะครับผู้ขับขี่บนท้องถนนที่รับฟัง
อืม
ทางบ้านนะครับสิทธิ์ในการใช้ทางหลักๆก็คือเส้นทางหลักนะครับเส้นทางหลักก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ แล้วก็เส้นทางรองซึ่งเป็นทางโทขึ้นมา จากซอยในถนนในหมู่บ้านนะครับต้องให้เส้นให้ทางเส้นทางหลักผ่านไปก่อนนะครับเนื่องจากบางครั้งเส้นทางรองขับขี่ขึ้นมาในซอยตัดหน้าเส้นทางหลักที่เป็นทางเอกขับขี่มาทางตรงในระยะกระชั้นชิดนะครับทำให้เกิดการเฉี่ยวชนกัน ถ้าสมมติเส้นทางหลักลดความเร็วลงนิดนึงตามที่กล่าวนำข้างต้น ก็จะก็จะสามารถเบรกรถหรือห้ามรถไม่ให้เกิดการเฉี่ยวชนกัน แต่หลักๆก็คือเส้นทางเอ่อรองต้องให้ทางเส้นทางหลักผ่านไปก่อน แล้วก็จะไม่มีการไม่มีการเฉี่ยวชนกันครับ ซึ่งชาวบ้านหรือผู้ใช้รถใช้ถนนส่วนมากจะไม่ผ่านการอบรมใบอนุญาตขับขี่นั้น ก็จะไม่ทราบสิทธิ์ในการใช้ทางทำให้เกิดการเฉี่ยวชนกันบนท้องถนนนะครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เกิดความสูญเสียขึ้นนะคะ
ครับ
ท่านคะ สำหรับ ถ้าพูดถึงในเรื่องของทางหลักทางรองแล้วนะคะ ก็อยากที่จะให้พูดถึงผู้ใช้รถใช้ถนนนี้นะคะ วงเวียนค่ะท่านคะ ยังสเปะสปะกันอยู่หรือว่าบางท่านทราบ แต่ว่าบางท่านนั้นนะคะ ที่ใช้รถใช้ถนนก็ยังไม่ทราบค่ะว่าใครจะไปก่อนคน ในวงเวียนหรือว่าคนด้านไหนไปก่อนคะ
ครับ ซึ่งในวงเวียนนะครับที่ขับขี่บนท้องถนนที่พบเห็นเป็นประจำที่เทศบาลเมืองหนองคายหรือวงเวียนในแต่ละพื้นที่นะครับ
ค่ะ
เมื่อผู้มีผู้ขับขี่อยู่ในวงเวียนเปิดเปิดไฟออกจากวงเวียนนะผู้ขับขี่ที่อยู่ด้านนอกครับต้องให้ทางครับหยุดหยุดเพื่อให้คนอยู่ในวงเวียนออกใช้เส้นทางก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าสมมุติท่านไม่ให้ทางคนที่อยู่ในวงเวียนก็จะทำให้เกิดการเฉี่ยวชนหรือมีการติดขัดอยู่ในวงเวียนนะครับคนที่วงเวียนที่เปิดไฟขอทางออกวงเวียนก็ต้องออกก่อนแล้วคนคนที่จะเข้าวงเวียนก็ต้องให้ทางนะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ นี่นะคะก็ เอ่อ สร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่ใช้วงเวียนกันนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะก็มีหลายจุดนะคะที่เป็นวงเวียนนั่นเองค่ะบางท่านนั้นนะคะก็ยังสงสัยอยู่
ครับ
เอ๊ะ ใครจะไปก่อน เอ๊ะ ใครจะต้องหยุดให้อย่างนี้นะคะค่ะ
ครับ
ท่านคะในช่วงท้ายของรายการค่ะ เหลือเวลาอีกสามนาทีค่ะ
ครับครับในในช่วงท้ายรายการนะครับมีโครงการที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ฝากแนะนำเกี่ยวกับโครงการฝากบ้านไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับเที่ยวอุ่นใจฝากบ้านให้ตำรวจดูแลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายก็ได้จัดทำโครงการตัวนี้ขึ้นมารองรับนะครับหากพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดหนองคายนะครับมีที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะครับในช่วงระหว่างที่หยุดยาวท่านก็สามารถเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรใกล้บ้านนะครับที่บ้านท่านตั้งอยู่สามารถไปไปเขียนคำร้องให้เข้าโครงการฝากบ้าน ไว้
ไว้กับตำรวจ
ครับไว้กับตำรวจนะครับเพื่อจะ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะ ลงทะเบียนเสร็จแล้วก็จะ ทำการ ตรวจออกตรวจบ้านท่านที่ช่วงที่ท่านไม่อยู่นะครับเนื่องจาก จะไม่จะเป็นการป้องกัน มิจฉาชีพไม่ให้ก่อเหตุนะครับแล้วก็ท่านก็จะ เดินทางท่องเที่ยวอย่างสบายใจนะครับ ครับผม
ค่ะท่านคะสำหรับโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนี้นะคะไม่ทราบว่าต้องมีเอกสารหรือว่าต้องนำอะไรไปแสดงด้วยไหมคะเดี๋ยวก็มีค่าใช้จ่ายไหมคะ
นะครับ ในส่วนที่เอกสารที่จะ นำมาแสดงก็คือสำเนา ทะเบียนบ้านครับสถานที่ สถานที่บ้านที่จะตั้งอยู่ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะไปตรวจครับอ้างอิงจาก สำเนาทะเบียนบ้านซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น เต็มใจบริการ ฝากบ้านไว้ตำรวจ ของท่านนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเป็นการ
บริการ
บริการประชาชนนะครับผม
ค่ะในวันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะโดยทางด้านพันตำรวจโทธเนศพิมพ์มหานะคะท่านเป็นสารวัตรสืบสวนขออภัยค่ะท่านเป็นสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสักไคลนะคะได้รับมอบหมายนะคะกับทางด้านพลตำรวจตรีอรรถชนช่วงงามนะคะท่านเป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายนะคะและในวันนี้ค่ะดิฉันจอยวันลิกากองสมบัตินะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะคะที่ทักทายกันเข้ามานะคะจากที่ครับผมนะคะสวัสดีครับน้องจอยสวัสดีค่ะและก็คุณคำแพงบุญยรังนะคะกำลังชมอยู่จ้าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะวันนี้นะคะเราส่งคนจากลาแล้วนะคะจะเจอกันใหม่ได้ในวันจันทร์หน้านะคะวันนี้ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์